สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้คำสั่ง try except กับตัวอย่างโจทย์ Community Mall กันครับ โดยตัวอย่างนี้เราก็จะนำคำสั่ง try except มาใช้ดักจับข้อผิดพลาดกับโปรแกรมคำนวณ total price เมื่อเราอยากจะซื้อสินค้า ซึ่งโปรแกรมตัวนี้ก็จะให้เราป้อนข้อมูลจำนวนสินค้าที่เราจะซื้อทั้งหมดและราคาสินค้าที่เราจะสั่งซื้อ จากนั้นก็จะแสดงราคารวมทั้งหมดที่เราต้องจ่าย ซึ่งคำนวณมาจากสินค้าทั้งหมดที่เราต้องการจะซื้อคูณด้วยราคาของสินค้า เราจะเขียนได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเขียนโปรแกรมคำนวณราคาสินค้าทั้งหมดก่อนนะครับ โดยบรรทัดแรกก็จะเป็นคำสั่งให้ผู้ใช้โค้ดของเราป้อนข้อมูลราคาสินค้าเข้าไปเป็นจำนวนเต็มนะครับ และบรรทัดที่ 2 ก็จะให้ผู้ใช้โค้ดของเราป้อนข้อมูลจำนวนสินค้าเข้าไปเป็นจำนวนเต็มครับ และบรรทัดต่อมาก็จะเป็นคำสั่งให้คำนวณราคารวมทั้งหมดที่ต้องจ่ายครับ จากนั้นก็จะให้แสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นราคารวมทั้งหมด ซึ่งก็คือ total price ครับ ทีนี้เรามาลองรันดูกันนะครับ สมมติว่าเราป้อนราคาสินค้าเข้าไปเป็น 100 แล้วก็ป้อนจำนวนสินค้าเข้าไปเป็น 20 โปรแกรมก็จะคำนวณและแสดงผลลัพธ์ออกมาว่าราคารวมทั้งหมด 2,000 ครับ แล้วถ้าเกิดผู้ใช้โค้ดอาจป้อนข้อมูลส่วนหนึ่งผิด เป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลขแบบนี้ล่ะครับ ก็จะทำให้เกิด error ขึ้นนั่นเองครับ เราจึงจะใช้คำสั่ง try except มาดักจับข้อผิดพลาดนี้ครับ โดยเราก็จะเอา try ไว้ข้างบนโค้ดของเรา และ except ไว้ข้างล่าง โดยจะให้แสดงข้อความว่า กรุณากรอกข้อมูลเป็นตัวเลขเท่านั้น เมื่อเกิดข้อผิดพลาดขึ้นครับ ทีนี้เรามาลองรันกันใหม่ดูครับ แล้วถ้าเราป้อนข้อมูลผิดเหมือนเดิม ทีนี้ก็จะแสดงข้อความว่ากรุณากรอกข้อมูลเป็นตัวเลขเท่านั้น แทน error เพราะเราใช้คำสั่ง try except มาดักจับข้อผิดพลาดไว้แล้วนั่นเองครับผม มาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 2 นะครับ ในตัวอย่างนี้เราก็จะมาเขียนโปรแกรมคำนวณราคาสินค้าสุทธิหลังหักส่วนลดแล้วจากข้อมูลที่เราป้อนเข้าไป โดยเราจะกำหนดให้ส่วนลด 10% หากซื้อครบ 1,000 บาท และเราก็จะใช้คำสั่ง try except เพื่อดักจับข้อผิดพลาดเผื่อมีการป้อนข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลขเข้ามาครับงั้นเรามาลองทำไปพร้อมๆกันเลยครับ โดยเราก็จะเริ่มจากเขียน try ให้คลุมโค้ดที่เราจะเขียนก่อนนะครับ บรรทัดต่อมาก็จะให้ผู้ใช้ป้อนราคาสินค้าเข้ามาเป็น float ครับ ต่อมาเราก็จะใช้ if เพื่อกำหนดว่าหากราคาสินค้าที่ป้อนเข้ามานั้นมากกว่า 1,000 บาท ก็จะให้ส่วนลด 10%ซึ่งจะเขียนได้ประมาณนี้ครับ แล้วถ้าไม่ถึง 1,000 บาท เราก็จะใช้ else เพื่อกำหนดให้ไม่ได้ส่วนลดเลยแบบนี้ครับ บรรทัดต่อมาเราก็จะให้คำนวณราคาสุทธิหลังหักส่วนลดออกมา โดยจะเขียนได้ประมาณนี้ครับ ต่อมาเราก็จะมากำหนดให้แสดงผลลัพธ์ออกมาดังนี้ครับ ในบรรทัดแรกผมก็จะสั่ง print ให้แสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นราคาสินค้า โดยผมจะ format ให้แสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบมีทศนิยม 2 หลักครับ ต่อมาบรรทัดที่ 2 ผมก็จะสั่ง print ให้แสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นส่วนลด โดยจะสั่ง format เป็นให้แสดงผลลัพธ์ออกมาแบบมีทศนิยม 2 หลักครับ และบรรทัดที่ 3 ผมก็จะสั่ง print ให้แสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นราคาสุทธิ โดยผมก็จะ format ผลลัพธ์ออกมาให้มีทศนิยม 2 หลักครับ จากนั้นเราก็จะใช้ except เพื่อดักจับข้อผิดพลาด โดยเฉพาะแค่ value error ซึ่งหากเกิด value error ขึ้น ก็จะให้แสดงข้อความว่า กรุณาป้อนข้อมูลเป็นตัวเลขเท่านั้น และใช้ except อีกครั้งเพื่อจัดการข้อผิดพลาด โดยจะให้ระบุข้อความว่าเกิดข้อผิดพลาดบางอย่าง จากนั้นเราก็จะปิดท้ายด้วย finally ซึ่งเป็นคำสั่งที่จะทำงานทุกครั้งไม่ว่าจะเกิดข้อผิดพลาดหรือไม่เกิดข้อผิดพลาดเลยก็ตาม โดยจะให้แสดงข้อความว่าขอบคุณที่ใช้บริการแบบนี้ครับ ทีนี้เราก็มาลองรันกันดูนะครับ ก็จะขึ้นข้อความให้เราป้อนราคาสินค้าเข้าไปนะครับ สมมติเราป้อนราคาสินค้าเข้าไป 1,000 บาท ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นราคาสินค้า 1,000 ได้ส่วนลด 100 และราคาสุทธิ 900 และมีข้อความปิดท้ายว่าขอบคุณที่ใช้บริการ แล้วถ้าเราป้อนราคาสินค้าเข้าไปต่ำกว่า 1,000 ล่ะครับ สมมติเราป้อนราคาสินค้าเข้าไป 900 แบบนี้ครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นราคาสินค้า 900 ได้ส่วนลด 0 บาท เพราะยอดซื้อของเราไม่ถึง 1,000 ราคาสุทธิของเราจึงเป็น 900 และมีข้อความปิดท้ายว่าขอบคุณที่ใช้บริการครับ และถ้าเกิดเราป้อนข้อมูลผิดที่ไม่ใช่ตัวเลขจะเป็นอย่างไร ก็จะแสดงข้อความว่ากรุณาป้อนข้อมูลเป็นตัวเลขเท่านั้น เพราะเรามี try except ไว้ดักจับข้อผิดพลาดไว้แล้วครับ และสุดท้ายไม่ว่าจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้น ก็จะแสดงข้อความว่าขอบคุณที่ใช้บริการครับผม มาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 3 นะครับ ในตัวอย่างนี้เราก็จะมาเขียนโปรแกรมรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า โดยจะให้มีการตรวจสอบสต็อกสินค้า และคำนวณราคาสินค้า และมีการใช้ raise เพื่อเรียกใช้งานข้อผิดพลาดแบบกำหนดเอง จากนั้นก็จะใช้ else เพื่อแสดงความขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการสำเร็จแล้ว ในกรณีที่ไม่มีข้อผิดพลาดขึ้นในบล็อก try งั้นเรามาเริ่มเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากพระเอกของเราก่อน try และบรรทัดต่อมาก็จะให้ระบุจำนวนสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อ จากนั้นก็จะตรวจสอบว่ามีสินค้าในสต็อกพอที่จะขายให้ลูกค้าหรือไม่ โดยเราจะสมมติให้มีสินค้าในสต็อกเท่ากับ 10 และเราก็จะบอกว่าถ้าจำนวนสินค้าที่ต้องการซื้อนั้นมากกว่าที่มีในสต็อก เราก็จะ raise value error ขึ้นมา และให้แสดงข้อความว่าสินค้าไม่พอให้ขาย แต่ถ้าจำนวนสินค้าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 เราก็จะมาต่อในส่วนของคำนวณราคาสินค้าทั้งหมด ซึ่งก็จะเขียนได้ประมาณนี้ครับ ก็จะสมมติให้ราคาสินค้าต่อชิ้นเท่ากับ 50 และบรรทัดต่อมาก็จะให้คำนวณราคาทั้งหมดออกมาจากการคูณกันระหว่างจำนวนสินค้าและราคาต่อชิ้น และให้แสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นราคาสินค้าทั้งหมด ต่อมาเราก็ใช้ except โดยเฉพาะแค่ value error ซึ่งคำสั่งนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อสินค้าที่ลูกค้าสั่งซื้อมานั้นมากกว่าในสต็อก และให้แสดงข้อความว่าเกิดข้อผิดพลาดตามด้วยสินค้าไม่พอขาย จากนั้นเราก็จะใช้ except อีกที โดยเราจะเขียนลดรูป exception แบบนี้ และให้แสดงข้อความว่าเกิดข้อผิดพลาด พร้อมทั้งบอกว่าเราป้อนข้อมูลอะไรผิดครับ ต่อมาเราก็ใช้ else เพื่อให้แสดงข้อความว่าขอบคุณที่ใช้บริการเมื่อไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นครับ ทีนี้เราก็มาลองรันกันดูนะครับ พอรันแล้วก็จะแสดงข้อความให้ป้อนจำนวนสินค้าที่ต้องการซื้อนะครับ สมมุติว่าเราป้อนสินค้าที่ต้องการซื้อเป็น 15 นะครับ ก็จะแสดงข้อความขึ้นมาว่าเกิดข้อผิดพลาดสินค้าไม่พอขาย พอเราได้ raise value error ไว้ว่า ถ้าสินค้าที่ต้องการจะซื้อมากกว่าที่มีอยู่ในสต็อกคือ 10 ก็จะเกิด value error ขึ้นครับ แต่ถ้าเราป้อนจำนวนสินค้าที่ต้องการซื้อ น้อยกว่าหรือเท่ากับจำนวนสินค้าที่มีอยู่ในสต็อกล่ะครับ เช่น เราป้อนเลข 5 เข้าไปแบบนี้ โปรแกรมก็จะคำนวณราคาสินค้าทั้งหมดออกมาให้เรานะครับ แล้วปิดท้ายด้วยข้อความว่าขอบคุณที่ใช้บริการ เนื่องจากไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นครับ แล้วถ้าเราป้อนข้อมูลสินค้าที่ต้องการซื้อผิด เป็นตัวหนังสือแบบนี้ล่ะครับ โปรแกรมก็จะทำงานในส่วนของ except exception และแสดงข้อความว่าเกิดข้อผิดพลาด และก็จะบอกว่าเราป้อนข้อมูลอะไรผิดครับ มาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 4 นะครับสำหรับตัวอย่างนี้เราก็จะมาเขียนโปรแกรมตรวจสอบความถูกต้องของรหัสสินค้า ก่อนที่จะเพิ่มลงในระบบแบบง่ายๆนะครับ แต่เราจะสมมติให้รหัสสินค้ามีทั้งหมด 6 หลัก ถ้าผู้ใช้กรอกรหัสสินค้าไม่ครบตามที่กำหนด ก็จะให้ระบบแสดงข้อความแจ้งเตือนว่ารหัสสินค้าไม่ถูกต้อง และข้อมูลจะไม่ถูกเพิ่มลงในระบบครับ งั้นเรามาลองเขียนไปพร้อมๆกันเลยครับ โดยเราก็จะเริ่มจากกำหนดให้ input ข้อมูล เป็น product code หรือรหัสสินค้า ต่อมาก็กำหนดให้ input ข้อมูล product name หรือชื่อสินค้า ต่อมาเราก็จะใช้ try และบรรทัดต่อมาเราก็จะเขียนว่าถ้าจำนวนตัวอักษรไม่เท่ากับ 6 เราก็จะ raise value error ขึ้นมา และให้แสดงข้อความว่ารหัสสินค้าไม่ถูกต้องแบบนี้ครับ และถ้าไม่เกิดข้อผิดพลาด เราก็จะใช้ else ให้แสดงข้อความว่า รหัสสินค้าถูกต้อง เพิ่มข้อมูลสินค้าเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็จะปิดท้ายด้วย except ตามด้วยตัว value error ที่เราสร้างขึ้น ทีนี้เราก็จะมาลองรันกันดูนะครับ ก็จะขึ้นข้อความให้กรอกรหัสสินค้าเข้าไป ถ้าเรากรอกเข้าไป 6 ตัวแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยชื่อสินค้า ในส่วนนี้ผมจะสมมุติว่าชื่อเลนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาว่ารหัสสินค้าถูกต้อง เพิ่มข้อมูลสินค้าเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราป้อนรหัสสินค้าเข้าไปไม่ครบ 6 หลักแบบนี้ ชื่อสินค้าก็จะสมมุติเป็นข้าวโพดแล้วกันนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาว่ารหัสสินค้าไม่ถูกต้องนะครับ เนื่องจากรหัสสินค้าที่เราป้อนเข้าไปนั้นไม่ครบ 6 หลักครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้ try except คร่าวๆนะครับ